สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาในคลิปเด็ดๆดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะประจำงวดที่1สิงหาคม2567นะคะพี่น้องจ๋ามาแล้วนะคลิปเด็ดๆนะเป็นแนวทางในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะคะพี่น้องคะเนาะเป็นแนวทางเท่านั้นเป็นแนวทางว่าเราควรจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมนะคะถ้าเราเชื่อไพ่ยิปซีเป็นแนวทางเราก็จะไม่บาดเจ็บนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะถ้าเราบอกว่าถ้าเกิดว่าไพ่ยิปซีชี้แนวทางมาว่าเสี่ยงได้เราก็ต้องดูกำลังเราด้วยเนาะพี่น้องคะตัวเองเป็นตัวสำคัญที่สุดนะคะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องในบางท่านนะไม่เห็นว่าจะแม่นเลยเอานะอันนี้ก็บอกว่าดูดวงโดยรวมนะคะพี่น้องจ๋านะเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะอย่ารามาอย่าต่อว่ากันนะคะพี่น้องจ๋านะให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะเท่านั้นนะคะพี่น้องนะเราจะได้ไม่บาดเจ็บนั่นเองนะคะพี่น้องเราจะได้ไม่เดือดร้อนว่างั้นนะคะฉะนั้นแล้วในคลิปนี้เข้ามาแล้วป้าหมอขอกำลังใจนะคะคนละ1ไลค์1แชร์นะคะกดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะว่าคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภมาแล้วพร้อมกับแนวทางเลขหน้าไพ่นะคะพี่น้องค่ะเนาะอันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าจะเอานะคะจะให้เอาเลขหน้าไพ่ของคุณป้าหมอเสมอไปนะไม่จำเป็นนะก็แล้วแต่เรานั่นเองนะย้ำคิดนะย้ำคิดนะคะพี่น้องจ๋านะว่าอย่างนั้นเอาละค่ะแต่ถ้าใครต้องการดูดวงเรื่องของการเงินโชคลาภประจำงวดที่1สิงหายังทันอยู่นะเพราะนั้นทัก ID Line มานะเที่ยวนี้ป้าหมอจะแถมนะคะเลขนะคะประจำงวดที่1สิงหาคมให้ด้วยเนาะคำนวณไว้แล้วนะคะพี่น้องค่ะนะให้สำหรับผู้ที่นะคะดูดวงส่วนตัวนั่นเองค่ะ เอาละค่ะมาทำนายดวงรายมาทำนายกันเลย มาดูพี่น้องวันอาทิตย์กันนะคะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์โอ้โหมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะไม่อนุญาตให้เสี่ยงนี่ไม่ได้แล้วนะคะขึ้นไพ่9เหรียญนะคะพี่น้องจ๋าโอ้ยเยี่ยมมากนะพี่น้องวันอาทิตย์รวยนะคะมีเงินเข้ามือนะคะพี่น้องคะในวันที่นะคะในวันที่1สิงหานี้รับรองนะคะพี่น้องคะนะ6เหรียญอีกต่างหากนะตบมือให้กับพี่น้องวันอาทิตย์หน่อยตบมือให้กับพี่น้องวันอาทิตย์หน่อยนะคะ ดวงการเงินเปิดสุดนะคะพี่น้องคะดวงการเงินเปิดสุดแล้วเที่ยวนี้นะคะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินมีเครดิตนะคะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ โชคจากไหนก็แล้วแต่นะมีการร่วมฉลองความสำเร็จอีกต่างหากนะคะมีข่าวดีมีเรื่องราวดีๆนะคะให้กับพี่น้องวันอาทิตย์ล่ะนะคะโอ้อิจฉาอิจฉานะเที่ยวนี้นะพี่น้องวันอาทิตย์นะถือว่าเจ๋งมากเลยนะคะนะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอาทิตย์นะอนุญาตให้เสี่ยงเลยจ้ะอนุญาตให้เสี่ยงเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ guideline บอกว่าเลขนำโชคมาจากไหนเที่ยวนี้ก็บอกว่ามาจากเลขประจำตัวของเรานะคะหรือมีคนมอบให้ส่งให้ก็ได้นะ2 guideline นะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะเที่ยวนี้นะสวยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข9634 9634ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างอ้าวพี่น้องวันจันทร์เสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนดูกันค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องวันจันทร์นะคะ ขึ้นสี่เหรียญนะคะขึ้นสี่เหรียญถามว่าถ้าขึ้นเหรียญเสี่ยงได้ไหมนะถ้าขึ้นเหรียญก็โอเคใช้ได้แต่สี่เหรียญนั้นมีความรู้สึกว่าขี้เหนียวเนาะจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยไม่รู้จะได้หรือเปล่าหรืออย่างไรนะไม่มั่นใจเราไม่เสี่ยงก็ไม่ได้ว่าพี่น้องวันจันทร์แต่ไพ่พลิกปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะนั่นก็คือไพ่โชคดีเห็นไหมคะ อนุญาตให้เสี่ยงค่ะพี่น้องวันจันทร์นะคะเที่ยวนี้อนุญาตให้เสี่ยงแล้วค่ะนะคะเนื่องจากว่าสวยมากสวยงามพระราม8และแถม10เหรียญอีกต่างหากว้าวนะคะ มีเงินเข้ามีเงินก้อนโตๆเข้าว่าอย่างนั้นเลยนะคะพี่น้องคะนะมีเงินเข้ามีเงินก้อนโตๆเข้า นะคะพี่น้องคะไม่ว่าเงินมาจากไหนอะมาแน่นะคะหรือโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินนะมรดกหรือประมาณนั้นนะคะแล้วก็ขออีกใบหนึ่งค่ะพี่น้องคะนะอีกใบหนึ่งก็คือขึ้น เด็กถือดาบสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นเนี่ยถามว่าเสี่ยงได้ก็คือเสี่ยงได้นะมีเงินเข้าแน่นะโชคดีเพราะไพ่โชคดีขึ้นแต่ว่าเขาบอกว่าอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วอย่าเอาเป็นเอาตายว่าอย่างนั้นนะคะและใครที่มีความรู้สึกขี้เหนียวก็ไม่ต้องเสี่ยงนะ อย่าขี้เหนียวตัดจ่ายไปเลยนะคะลงทุนสัก200-300หนึ่งอะไรเงี้ยนะซื้อลอตเตอรี่สักคู่2คู่2ใบว่าอย่างนั้นนะคะก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะอย่าลุ่มหลงมัวเมาอย่างเดียว แล้วพี่น้องวันจันทร์ค่ะนะเขาบอกว่าตัวเลขมาจากไหน เป็นตัวเลขเก่านะที่หมุนกลับมานะพี่น้องขานะอันนี้ guideline นะแล้วก็เป็นตัวเลขที่เราเฝ้าก็ได้นะคะเป็นตัวเลขเก่าหรือเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าก็ได้นะคะแล้วก็มีตัวเลขเบิ้ลๆเนาะเพราะว่าไพ่หมายเลข10ขึ้นทั้ง2ใบนะคะพี่น้องวันจันทร์นะ คราวนี้ถ้าบอกว่าเลขหน้าไพ่เนี่ยเลขให้เลขอะไรนะเขามีเลข410นะคะเห็นไหม410แล้วก็10แล้วก็1นี่เห็นไหมฉะนั้นนะคะเราจะตัดนะในลักษณะของให้เหลือสัก4ตัวหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าเนาะก็คือมีเลข4 1 0แล้วก็1นะประมาณนั้น4 1 0แล้วก็1นะคะพี่น้องขาและระวังเลขเบิ้ลนะคะมีเบิ้ลอะไรนะคะเขาเรียกว่าเลขเบิ้ลเนาะโอ้หรือเลขเบิ้ลหรือเลขคู่ไม่รู้ป้าหมอเรียกไม่ถูกนะ ระวังเลขคู่เลขคู่เช่นคู่11หรือ00ประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้องวันจันทร์นะคะเอาละค่ะขอให้โชคดีเฮงๆเลยจ้ามาดูพี่น้องวันอังคาร สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะเที่ยวนี้พี่น้องวันอังคารก็โอ้ยนะความฝันความหวัง อยากที่จะถูกรางวัลนี่ว่าอย่างนั้นนะคะอยากมีโชคเนาะแต่ว่าขึ้นไพ่เด็กถือเหรียญดีค่ะนะคะ มีโอกาสมีเงินเข้าเนาะแล้วก็ไม่ต้องลังเลสงสัยไม่ต้องอึดอัดไม่ต้องกดดันตัวเองให้มันมากนักนะขึ้น8ดาบนะคะแล้วก็อย่าเยอะตัวนะคะพี่น้องขานะไพ่บอกว่าอย่าเยอะตัวนะคะก็นะซื้อสักตัว2ตัวค้นมันมีดวงจะถูกมันก็ถูกวันยังค่ำละค่ะนะคะไม่ต้องไปใจร้อนเอาเป็นเอาตายกับมันนะคะพี่น้องนะนี่เห็นไหมป้าหมอเป็นห่วงนะพี่น้องวันอังคารนะคะแต่มีเหรียญขึ้นก็เสี่ยงได้อยู่นะดูกำลังของตัวเองด้วยนะคะพี่น้องวันอังคารนะคะและใครยังมีพันธะนะคะในเรื่องของค่าหวยค่ารางวัลอะไรก็แล้วแต่ก็ไปเคลียร์ซะให้เรียบร้อยก่อนที่จะเสี่ยงใหม่นะคะพี่น้องวันอังคารเราจะได้ไม่หนักนั่นเองนะแล้วก็อย่าเยอะตัวนะคะพี่น้องค่ะส่วน guideline มาจากไหนก็บอกว่าเป็น guideline ก็คือตัวเลขที่เราเฝ้าก็ได้หรือเป็นตัวเลขที่เกิดจากการคำนวณของเราก็ได้นะคะเกิดจากการคำนวณของเราหรืออยากเลขที่เราอยากจะซื้อก็ได้นี่นะคะเพราะว่าตัวเลขนั้นได้จากตัวเราเป็นหลักว่างั้น นะส่วนเลข หน้าไพ่เลขอะไรคะเที่ยวนี้มีเลข71แล้วก็84ค่ะ7184ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนมาดูกันนะคะ พุธกลางวันนั้นพุธกลางวันขึ้น Death นะพี่น้องค่ะ Death นะ ถ้า Death ขึ้นนี่นะคะก็แสดงว่าบาดเจ็บมาเยอะหรือเปล่าพี่น้องค่ะ <laughs> นะบาดเจ็บมาเยอะนะคะพี่น้องนะระมัดระวังนะเด้อเที่ยวนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าเงินจะเข้าก็มาจากโปรเจกต์งานตำแหน่งงานมากกว่านะคะ แต่มีเงินหมุนเข้ามาแต่ถามว่าเงินจะเข้าไหมในวันที่1มีเงินเข้านะแต่ถามว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมได้น้อยๆนะคะได้นะคะน้อยๆนะเพราะว่าไพ่โชว์ในลักษณะว่าคุณจะได้จากนะคะโชคลาภจากการงานเป็นหลักนะคะโชคลาภจากการงานเป็นหลักนั่นเองนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะแต่ถามว่าตัวเลขนำโชคนี่มาจากไหน เขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่นะคะ พี่น้องวันพุธกลางวันเคยถูกแล้วก็จะหมุนกลับมาก็ได้นะหรือก่อนหน้านี้พี่น้องวันพุธกลางวันบางท่านนั้นอาจจะเข้าโรงพยาบาล แล้วก็มันมีตัวเลขที่เราไปเจอที่โรงพยาบาลอันนี้นะมันอยู่ที่ดวงใครดวงมันด้วยนะอาจจะไปนอนเตียงไหนห้องไหนประมาณนี้นะอันนี้ก็เอามาซื้อได้ในว่างั้นนะคะเอามาเป็น guideline ได้นะคะพี่น้องวันพุธกลางวัน ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข13นะคะหลายตัวจัง13นะคะและก็827เราบอกให้หมดเลย13 8 2 7นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันพุธกลางคืนก็เหมือนกันนะคะอยากมุ่งมั่นตั้งใจมากเลยมีความเพียรมากเลยที่อยากจะถูกนะใครๆก็อยากจะถูกอยากจะโดนแต่ว่าก็ต้องดูกำลังดูนะคะดวงของเราด้วยนะดวงเราเปิดหรือเปล่านี่อย่างนี้แล้วก็มีความเซ็งมากนี่มีความเบื่อจังนะไม่อยากจะเสี่ยงแล้วก็ไม่เป็นไรนี่คะเห็นไหมคะแล้วก็บอกว่า มันก็จะได้จากน้ำพักน้ำแรงเป็นหลักละนะเงินน่ะนะโชคมาจากงานเป็นหลักนี่ประมาณนั้นนะคะแล้วก็ขึ้นนะเดอะมูนอีกต่างหากนะคะมีการลังเลสงสัยตึงเครียดกดดันเอ้ยนะคะอ้าวที่อยากที่จะถูกนี่ถ้าขึ้นในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะเบาๆนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนเที่ยวนี้นะดูว่าไพ่ออกมาไม่ค่อยที่จะโอเคสักเท่าไหร่แล้วก็ไม่มีเหรียญอีกต่างหากนะคะพี่น้องนะฉะนั้นแล้วเบาได้ก็จะเบานะคะพี่น้องนะอันนี้เตือนไว้ก่อนเนาะแต่บอกแล้วว่าดวงใครดวงมันนะไม่ว่ากันนะคะบางท่านนั้นพอบอกว่าไม่ควรเสี่ยงแล้วไม่เสี่ยงแล้วออกนะพอออกแล้วอ่ะมันก็จะมาด่าป้าหมออีกนะป้าหมอก็ตึงเครียดเหมือนกันในบางครั้งเพราะฉะนั้นก็จะบอกไปโดยรวมว่าแล้วแต่คุณก็แล้วกันนะแต่ไพ่เนี่ยเราอ่านตามไพ่ไพ่ก็ขึ้นแบบนี้ว่ามันไม่โอเคนะคะก็แล้วแต่ไปพิจารณานะคะพี่น้องนะ ถ้าถามว่าตัวเลขมาจากไหนเที่ยวนี้ก็บอกว่ามีคนส่งให้มอบให้หรือมีคนเดินมาแล้วหยิบลอตเตอรี่ให้เราเราก็ต้องเอาละเที่ยวนี้นะ ก็นำโชคมาให้เรานั่นเองนะคะพี่น้องจ๋าไกด์ไลน์เดียวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขนะ4 8แล้วก็1 8 4 8 1 8ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเทวดาอำนวยพรนะคะเอาละบอกว่าพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ยดวงอ่ะจะมีโชคลาภขึ้นอยู่กับบุญ นะบุญที่ทำสั่งสมบุญมานะสั่งสมบุญมาคุณก็มีโอกาสนะคะที่จะมีโชคลาภได้นะคะแล้วก็โดยรวมแล้วเนี่ยโชคลาภมาจากการงานเป็นหลักนะคะอย่าเยอะนะคะพี่น้องขานะอย่าเยอะนะอย่าเยอะนะถึงแม้ว่าจะขึ้นไพ่ดีก็ตามเนาะนะขึ้น10ดาบนี่อย่าเยอะอย่าเยอะและก็นะคะขึ้นราชินีพระจันทร์นะจริงๆเสี่ยงได้นะไพ่ในลักษณะแบบนี้แต่ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันค่ะนะคะเราต้องรู้ว่าอ๋อเรานะคะเป็นคนที่ทำบุญเยอะบริจาคทานบ่อยๆนะขอพรเบิกบุญนะขอโชคลาภขอเงินเข้าในวันที่1เนี่ยขอหน่อยนะคะเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครูบาอาจารย์องค์เทพที่นับถือขอหน่อยเถอะว่าอย่างนั้นนะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะนะว่าอย่างนั้นแต่ว่าก็ต้องดูตามกำลังของเราด้วยนะคะ คราวนี้ดูนะคะบอกว่าตัวเลขมาจากไหนก็ว่าตัวเลขมาจากเซนส์ของเราเลยมาจากความฝันของเราด้วยนะคะใครที่ฝันเนาะหรือมาจากนะคะญาติผู้ใหญ่ที่อาจจะ จากเราไปก่อนหน้านี้ก็ได้เป็นเลขอายุท่านก็ได้นะคะ เป็นญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพเนาะไปสวรรค์ก่อนหน้านี้นี่อย่างนี้นะเป็น guideline นะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะ guideline แล้วก็ถ้าเป็นเลขหน้าไพ่เลขอะไรนะมีเลข20นะคะและก็20นะคะและก็14 20 14ค่ะพี่น้องจ้ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์โทษนะคะ มาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะเอ้าสำหรับพี่น้องวันศุกร์ขึ้นไพ่พระนี้นะคะนั่นหมายถึงว่าให้พยายามให้เป็นสมถะสมดุลนะคะอย่าเกิดความโลภ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะพี่น้องคะไพ่นี้ก็ดีอยู่นะคะนี่ Chariot เด้ขึ้นไพ่ใหญ่2ใบเลยนะพี่น้องวันศุกร์นะอนุญาตให้เสี่ยงได้ค่ะนะคะอนุญาตให้เสี่ยงได้ก็ขึ้น Devil อีกต่างหากพี่น้องนะ <laughs> Devil อีกต่างหากนะคะเสี่ยงได้อย่าลุ่มหลงมัวเมานะคะแต่เหมาะกับการเสี่ยงโชคเนาะเหมาะกับการลงทุนนะสำหรับ Devil นี่เหมาะนะคะแต่ว่าอย่าเกิดความโลภว่างั้นเถอะนะคะแล้วก็ให้อารมณ์ดีๆสบายๆนะคะอย่าไปเครียดนะคะพี่น้องค่ะ ไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะเป็นไพ่ใหญ่หมดเลยนะอนุญาตให้เสี่ยงค่ะพี่น้องวันศุกร์นะเที่ยวนี้นะคะแต่ทีนี้ guideline บอกว่าตัวเลขมาจากไหนล่ะหนึ่งมาจากเลขพาหนะของเรา นะคะคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆหรือมาจากการเดินทางก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่นะแล้วก็ถ้าเป็นเลขหน้าไพ่เลขอะไรเที่ยวนี้มีเลข5 7แล้วก็10ค่ะ5710ค่ะพี่น้องค่ะขอให้โชคดีเฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนมาดูกันนะคะ พี่น้องวันเสาร์ว่าไง เอ้านะคะดาบสวมมงกุฎนะ บอกว่า นะคะที่ผ่านมาก็อาจจะหนักๆหน่อยเนาะซื้อนะคะอาจจะซื้อเสียงแล้วไม่ค่อยจะได้โดนแต่เที่ยวนี้โชคดีเป็นของคุณนะคะเปิดทางสว่างมีโชคมีลาภนะคะพี่น้องค่ะ The Sun ขึ้นแล้วล่ะนะคะฉะนั้นอนุญาตให้พี่น้องวันเสาร์เสี่ยงค่ะนะคะนี่นะคะเยี่ยมมากเลยนะ4ไม้เท้าอีกต่างหากและก็7เหรียญอีกต่างหากสวยงามมากนะคะเพราะฉะนั้นสวยงามมากนะคะในเที่ยวนี้สวยงามมาก อ่ะ ไม่พูดมากเจ็บคอนะคะ มาดู guideline กันดีกว่า guideline ก็คือบอกว่า1นะ guideline เยอะจังนะ guideline นะที่เห็นชัดๆก็คือเลขที่บ้านเลยค่ะพี่น้องจ๋าหรือเกี่ยวข้องกับบริวารนะบุตรหลานที่อยู่ในบ้านของเรานะคะอย่างนั้นนะหรือเป็นเลขที่เราเฝ้าก็ได้นะคะนี่ก็คือ guideline เลยนะเที่ยวนี้สวยนะคะแล้วก็เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข1947ค่ะ1947ค่ะพี่น้องวันเสาร์เยี่ยมมากเลยขอให้เฮงๆเอาละค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงและก็ในวันที่1สิงหาคมนั้นรวยๆเฮงๆทุกท่านเลยสวัสดีค่ะ